สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของแอดเจ๊ตังนะคะ มื้อนี้ก็มีตัวเลขโชคลาภมาฝากอยู่ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่ 25 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะแอดก็ไปหาตัวเลข หลายหม่องอยู่ แต่ว่า เจอปัญหาก็คือโควิดนะคะท่านผู้ชมก็ บ่ได้ ลงไปถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ส่วนแฟนคลับหลายคนนะคะก็ ให้แอดเจ๊ตังนะคะคอมเมนต์มาว่า เจ๊ตังตามหวย ของลุงใบ้ให้หน่อยเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ แอดเจ๊ตังไปอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่า ลุงใบเพิ่นบ่สะดวกในการที่สิให้เฮาไปเฮ็ดคลิปเพราะว่าหนึ่งเพิ่นย้านโควิดนะคะเพิ่นก็เลยบ่ให้เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่สะดวกนะคะ แอดเจ๊ตังก็เลยขอแต่ตัวเลขนะคะ มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังใดหาเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ได้มาเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของลุงใบของเพิ่นเขาเลยค่ะท่านผู้ชม ของเพิ่นเขา57นะคะ เลขล่าง57นะคะ พี่น้อง สำหรับงวดนี้แฟนคลับก็เลยว่า ให้เจ๊ตังตามตัวเลขให้แน่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปตามอยู่พี่น้อง แต่กับ ลงรถไปก็คือบ่กล้า เพิ่นว่าจะไดคือบ่กล้าที่สิลงไป ถ่ายคลิปถ่ายหยังนะแหม เพราะว่า ถ้าบ้านเขาเจ้าติดโควิดอีกอย่างหนึ่งลุงไหวก็ย้านเฮาพร้อมนะคะ อันนี้ก็เลยขอถ่ายแต่เอกสารแล้วก็จะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็คิดว่าสิบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ ได้ตัวเลขมากก็ถือว่าเป็นแนวทางคือเก่านะคะ ก็เป็นสูตรของลุงใบคือเก่า เมื่อวานน่ะแอดเจ๊ตังไปหาลุงแล้วคุณลุงบอกว่าปวดหัวบ่ค่อยสบายก็เลยบ่ให้คลิป แต่เพิ่นนัดแอดเจ๊ตังว่าวันที่25นะคะ พี่น้องสำหรับ ลงคลิปนี้ไปแล้วนะอนาคตบ่แน่ใจว่าเพิ่นยังสิให้ตัวเลขเฮาบ่เนาะ ต่อไปคันให้ก็ได้ลงคือเก่านะคะ ถ้าเกิดเพิ่น บ่ให้ก็อาจจะบ่ได้ลงนะคะ ก็บ่แน่ใจคือกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นให้เฮาก็ได้ลงให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามนะคะ เฮาก็พยายามอยู่พี่น้องแต่ว่าบางเทื่อเนาะเฮาไปถ่ายคลิปนี่ก็ ลำบากคือกันเด้ ลำบากอีหยังบ่มันคือว่าโรคมันหลายเนาะต่างคนต่างย่านกันนะก็คือบ่อยากใกล้กันจริงๆแอดมินก็คือบ่อยากไปอยู่ใกล้แต่พี่น้องมัน คือว่าแหละคือแบบถ้าติดมากคือติดโดยที่บ่รู้ตัวเนาะ ซึ่งแอดเจ๊ตังไปถ่ายคลิปเจ๊ตังก็พยายามระวังอยู่นะคะก็คือซิมีเจลล้างมือนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เฮากลับมาเฮาก็ต้องพยายามทำความสะอาดนะคะท่านผู้ชม อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเว้าหลายๆเจ๊ตัง แฟนคลับกะเบื่อเนาะ <laughs> ฟ้าวเบื่ออะไรพี่น้อง มันลุงใบเราบ่ได้เว้านำเนาะเฮาก็เลยเว้า <laughs> เว้าสิหลายๆแหน่จักหน่อย <laughs> เว้าให้มันฮอด10 นาทีจังซี่แหม เดี๋ยวได้ขอทวนนิดนึงนะคะ แล้วจะ เอาตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ใช่ละตัวเลขเพิ่นส่งมาให้ ขอเพิ่นพี่น้องเพิ่นจังส่งมาให้เนาะ เพิ่นกะคือว่าล่ะ เพิ่นส่งมาให้เฮา เพิ่นส่งมาให้เฮานะคะท่านผู้ชม ก็ เพิ่นเขียนว่าจังสี่เด้พี่น้องเพิ่นเขียนว่าเลข ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นนะคะ เลขศักดิ์สิทธิ์ โอ้ลุงใบเราเขียนงามๆเนาะเดี๋ยวจะตั้งที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นนะคะในงวดวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2565นะคะท่านผู้ชม565 1มีนาคมพ.ศ. 2565นะคะตัวเลขศักดิ์สิทธิ์นะคะลุงใบบอกว่าจังสันได้สำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับตัวเลขของลุงใบนะคะ เลขเด่นของเพิ่นนี่สิมีอยู่5ตัวตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นมีตัวใดแน่นะคะ ตัวใดแน่ก็สิมี5 5 2 9นะคะแล้วก็320นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็น ตัวเลขเป็นเลขเด่นนะคะ เป็นเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นจับคู่ไห่2ตัวจับคู่ไห่ ก็จะมี35 32 30 35 32 30นะคะ95 92 93 95 92แล้วก็93นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลข3ตัวบนนะคะ3ตัวบนเพื่อนหายมากก็คือ2 3 5 2 3 5นะคะ3ตัว3ตัวบน290 293พี่น้อง นะคะ235 290 293นะคะ บัดนี้ เลข3ตัวบนนี่เพิ่นเน้น235กับ290นะคะท่านผู้ชม290นะคะ ที่เน้นของลุงใบนะคะ เลข2ตัวนี้เพิ่นสิเน้น35 32 92 93นะคะ แล้วก็มีไอ้ตัวเด่นแล้วก็เน้นที่สุดนะคือ90นะคะพี่น้องอันนี้คือเลขบนของลุงใบเนาะค่ะเนาะ วันนี้เลขล่างด้วยค่ะท่านผู้ชมเลขล่าง2เลข2ตัวล่างก็จะมี33กับ23นะคะท่านผู้ชม33กับ23นะคะ เน้นที่สุดจะเป็น33นะคะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นหน้าจอให้นะคะว่าตัวเลขของลุงใบมีตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมกะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งนะคะ ตอนนี้แอดมินกะ อยู่ทุ่งนานะคะพี่น้อง อยู่ทุ่งนา อากาศหนาวหนาวค่ะท่านผู้ชม หนาวอีหลีเด้เพราะว่า หนาวจะเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วไปอยู่ข้างนอกนี่ลมพัด เสื้อผ้าล่นละเนระนาดไปหมดเลยนะคะเอาผ้าไปตากไว้ข้างนอกนี่เสื้อผ้าล่นเพราะว่าลมแรงมาก เอาก็คิดอยู่ว่ามันหนาร้อนแล้วเป็นหยังคือลมแห้งแท้เนาะพี่น้องเนาะ ลมแห้งอีหลีเอ้าจังใดกะ แล้วแต่ผู้ใดที่เขามาเบิ่ง <laughs> ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดเจ๊ตังหน่อยนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามตัวเลขโชคลาภเนาะ แอดเจ๊ตังก็อยากไปสัมภาษณ์ลุงใบด้วยตัวเองอยู่แต่ว่าก็คือไปสัมภาษณ์บ่ได้แต่ว่า เฮาก็ได้ตัวเลขของเพิ่นมาคือตัวเลขของเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ใดเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดชอบผู้ชอบจังใดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยว ไปดูแฟนคลับ เดี๋ยวพี่น้อง หลังจากเมื่อนี้ แอดมินว่าจะไปตามตัวเลขอยู่ ปู ยังเกาะดอนปูตา ย่ามมื้อเช้า กับว่าสิไปตาม อาจารย์แปะนะคะอ้ายแปะนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นพี่น้อง แต่ว่าแอดบ่ได้ไปทายนะคะ ช่วงนั้นบ่ได้ไปทายอีหลีนะคะ ก็ฝากบอกแฟนคลับแฟนช่องไว้ก่อนเนาะค่ะว่าจะไปตามอยู่โค้งสุดท้ายถ้าบ่เกิดปัญหาหยัง แต่ว่าเข้าไปที่บ้านโพนสว่างนี่พี่น้อง คือเขาเจ้า มี การ กักตัวเนาะ ติดโควิดหลายแอดมินสิบอกไว้ก่อนเด้อ ว่าท่านได้ไปทายล้านตุ่ม ว่าสิไปดอนปูตา ว่าสิไปทายล้านตุ่ม ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้กล้าไปนะคะ เพราะว่า หนึ่งย่านสอง เกรงใจ เจ้าของสถานที่พร้อมย่าน เพิ่นว่าย่านเพิ่นย่านเฮานะคะเฮาก็ตรวจเฮาก็หยังอยู่คือเฮายังบ่ทันได้มีบ่ทันได้พบบ่ทันได้พ้อแต่ว่าความกังวลของแต่ละคนเนาะเพราะว่า แต่ละท่านแต่ละบ้านเนาะเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่นะคะท่านผู้ชมว่าเฮาไปไสมาไสเพิ่นก็เป็น ข้อหวยคือกันนี่ล่ะแฟนคลับคือกันนี่ล่ะ เพิ่นก็นั่งเบิ่งอยู่เฮาเป็นผู้ไป แต่ว่าซุมเจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง รักษาการไว้เนาะก็คือบ่อยาก ให้ไปแบบคนไปหลายสินะ แต่ว่าเฮาไปส่องก็อาจจะได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้กล้าไป ให้มันซ่าๆไปจักหน่อยก่อนโรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะ แอดมินก็อยากฝากบอกแฟนคลับแฟนช่องที่ถามมานะคะว่าตัวเลขของลานตมเจ๊ตังอย่าลืมไปนะ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าจะได้ไปถ่ายหรือเปล่าเพราะว่า โรคมาแห้งมาหลายพี่น้องอาจจะได้เฮ็ดคลิปอยู่บ้านก็เป็นได้นะคะก็คือถ้าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมมีตัวเลขโชคลาภนะคะหรือว่ามีสูตรดีๆเด็ดๆก็ให้มาบอกทางแอดเจตังแน่สิได้เอาตัวเลขลงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากแล้วจะได้เป็นการแชร์เป็นการแบ่งปันทำบุญไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะแอดเจตังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังไดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สุขุสุขคนโชคโชคมันหมานอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะได้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ